เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับคันนี้เป็น Honda Civic สาม door ในตำนานนะครับ วัยรุ่นชอบครับรุ่นนี้ใช้งานก็เหมาะนะครับพื้นที่กว้างขวางสามารถเปิดหลังได้ครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ครับกระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับแอร์หนาวๆกันเลยทีเดียวเพลงดังนะครับเพลงมีฟัง ภายในสวยนะครับ ภายนอกสีสันก็เงางามครับเทาดำตรงเล่มนะครับช่วงล่างแน่นๆไม่มีดังล้อแม็กขอบสิบห้านะครับยางดอกหนาๆภาษีเต็มปีครับ ห้องเครื่องก็สภาพเดิมๆเลยนะครับคันนี้พิกัดดูรถอยู่สารภีเชียงใหม่นะครับท่านใดหารถโซนนี้อยู่รถรุ่นประมาณนี้อยู่ก็ลองติดต่อนัดหมายกับเจ้าของลองดูลองทดลองขับกันได้นะครับ ภายในเบาะสวยสะอาดเลยทีเดียวนะครับแผงคอนโทรลแผงหน้าปัดก็สะอาดสะอ้านนะครับ เป็นหน้าต่างไฟฟ้าครับเกียร์ออโต้ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ Honda สาม door ในตำนาน สายซิ่งสายแรงเลยครับตัวแรง ตอนนี้ก็รีวิวดู รูปรถดูภายในไปเรื่อยนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้ครับจะนัดดูรถทดลองขับก็สายตรงเข้าไปได้เลยนะครับ เปิดท้ายได้ครับมีพื้นที่เก็บสัมภาระให้กว้างขวาง ใส่ของใหญ่ของยาวได้ครับคันนี้สวยๆสีสันก็สวยงามตามรูปครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ